อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนนี้ตอนค่ำๆแล้งๆค่ะ <laughs> เมืองน้องและอ่อนกินกล้วย คันกะ โอ้ยเสียมาต่อกันไหนจังไหนลูกมันสิต่อกันไหนจังไหนหื มันต่อกันไม่ได้ก็มันหักแล้วไงครับกล้วยมันหักแล้วมันจะต่อได้ไงครับลูกหื หือิ่มแล้วเหรอครับลูก อิ่มแล้วเหรอครับลูกครับ หนูอิ่มแล้วใช่ไหมครับลูกหื แน่ <laughs> นี่ติดลูกหมองเซตแม่หื หื แต่มาสิสามอ่างแท้ หืแต่มาสิสามอ่างแท้ มือสกปรกแน่บ่ได้เลยติลูกหื แต่มาสิสามอ่างแท้ลูกหื สำอางหลายไหม หือาบน้ำให้ ผมอาบน้ำแล้วผมจะขึ้นไปบนบ้านแล้วครับ แต่อ่อนก็มาไข่อีก ก็บ่แม่นว่าเชิงว่าไข่ อันเป็นน้ำมูก <laughs> น้ำมูกไหล อากาศก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ยังมื้อนี้ก็ร้อนร้อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เมื่อก่อนน่ะก็ฝนตกฝนตก ยามมาแดดก็แดดคักแดดแน่ ปรับตัวนำก็บ่ทันติลูกหือเอาล่ะแม่ปรับตัวนำก็บ่ทัน หาว่า เอาเต้นช้างช้างให้แม่มึงดู เอาเต้นช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงด้วย อ่ะร้องเพลงช้างช้างให้มาม่าฟังหน่อยเร็ว ก็พอได้ อยู่มีความสุขไปเนาะค่ะเนาะก็พอได้ ฮ้องได้หัวเราะไปนำลูกนำเต้าพอได้ บ่คลายเครียด เพราะเพราะบ่เครียดนะคะ <laughs> เขาเอิ้นว่าอิหยัง <laughs> คันก็สิเว้าเทิงลาวเว้าเทิงไทยเด้อค่ะคันก็เว้า เว้าไทยก็บ่แข็งแรงคือว่าล่ะค่ะ มันก็มาจากอืม คันอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ บางคนที่เข้ามาติดตามคันใหม่ก็สิยังบ่ทันได้รู้ว่าคันอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ไดโนเสาร์ติลูกไดโนเสาร์ทำแบบนั้นเหรอครับ หืมไดโนเสาร์ทำแบบนั้นเหรอครับหืม หืม <laughs> น้องเลออนได้อั่นปีสิบเอ็ดเดือนละค่ะ ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วน้องเลออน ก็ยังกินนมอั่นขันอยู่ค่ะ กินนมขันพร้อม <laughs> ครับ หนูพูดอะไรครับ กินนมแม่พร้อมแล้วก็กินนมอั่น ป๋องพร้อมค่ะเลออน ถ้าปานนั้นคันก็ว่าน้องบ่อ้วนเด้ค่ะน้องบ่อ้วน ว่าสิให้ออกนมก็ ก็บ่ออก ก็ห่างแล้วล่ะค่ะนมแม่ก็เริ่มห่างเริ่มนั่งออกแล้วยามมื้อคืนก็บ่ค่อยกินปานนั้นแต่ว่ายามมื้อเว็นเนี่ยคันสิบ่ให้กินนมปองเลย สิพยายามให้กินข้าว คันกำลังอบขวดนมอยู่ค่ะเนี่ยค่ะคันรออบขวดนมแล้ว อันนี้เลขอะไรครับลูก เลขสี่ เอาเฮ็ดจังสั่น อันนี้เลขศูนย์เอา เฮ็ดจังสั่น อันนี้เลขหก โอ้ย เฮ็ดแบบนั้นลูก หืม เอาออกมาแล้วก็เก็บซอยแม่เด้อ อันนี้เลขห้าอย่ากินนาวเลขห้า เอาออกมาแล้วก็เก็บซอยแม่เด้อ จีจีกีตาร์แต่ลูกเขาเลขสามยามไหนก็แม่นนั่นเขาดีดกีตาร์ <laughs> อันนี้เป็นห้องเฮ็ดงานเออห้องอันเล่นน้อง มองเล่นเขาค่ะนี่ค่ะก็สิเป็นอยู่ห้องครัวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิเป็นแบ่งโซนไว้ให้เขานี่ล่ะค่ะแบ่งโซนไว้ให้ให้น้องเล่น <sighs> อย่าล่ะแม่ดีดกีตาร์หืม หืมดีดกีตาร์ <laughs> จ้า ค่ะ กำลังรออบ อบขวดนมให้น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ตอนนี้หรอกค่ะอบไว้เนาะค่ะเนาะ อบไว้ค่ะ อบขวดนมให้เขาอบจุกหลอกให้เขาค่ะน้องดูดจุกหลอกนะคะก็เลยต้องอบตรงยังค่ะเชื่อ อ่ะแล้วหนูจะถอดออกทำไมลูกหนูหนูจะถอดออกทำไมครับอ่ะหนูหนูเก็บของช่วยมาม้าก่อนครับ เก็บของช่วยมาม้าก่อน นายออนเก็บของช่วยมาม้าก่อนครับลูก มาคนเก่งเก็บของช่วยมาม้าแล้วเก็บใส่กระทงแล้ว เก็บใส่กระกระลังนั้นแล้วเก็บใส่แล้ว โอ้เก่งจังเลย นี่ด้วย อันนี้ด้วยครับ นี่ด้วยครับลูก อืม โอ้เก่งจังเลย อันนี้ด้วยลูก นี่ด้วยลูก จ้ะ หืม เก็บด้วยครับ หนูออกมาแล้วหนูต้องเก็บช่วยมาม่านะคะผม เก็บด้วยครับลูก หืม มาม่าเก็บช่วย อืม มาม่าเก็บช่วยเด้อ คนที่เพิ่นเลี้ยงลูกอั่นคนเดียวเพิ่นตะแม่นเก่งเนาะค่ะ คันล่ะยอมรับ ยอมรับว่าเพิ่นสู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเก่งคักเนาะ คันเคยเห็นนั่น <laughs> เพิ่นเพื่อนบ่แม่นเพื่อนหรอกค่ะ เป็น เป็น เป็นรุ่นพี่คันล่ะค่ะ อืม เพิ่นเลี้ยงลูกอั่นคนเดียวสองคน เพิ่นก็ลูกเพิ่นก็รู้รู้ค่ะ เพิ่นก็รู้จักความลูกก็ได้ เลาก็สู้สู้เคยเฮ็ดงานเย็บผ้านำกันตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่โรงงานค่ะ ก็คิดว่าอั่นมาอยู่ต่างแดนก็คิดว่าสิดีขึ้นเนาะค่ะ อิหยังก็ได้เนาะ <laughs> อืม อืม มันก็อาจสิดีขึ้นอยู่ล่ะค่ะ ถ้าเราปรับปรุงตัวใส่หะใส่กันเนาะค่ะเนาะ อันใดก็ได้ก็ต้องปรับปรุงตัวใส่กะเข้าหากันล่ะค่ะ เอาออกมา <laughs> เอาเอาเช็ดมูกน้ำ เช็ดมูกน้ำเอาสร้างออกลูก อืม อืมเช็ดออก น้องเลออนก็ ปี สิบเอ็ดเดือนก็เริ่มที่สิ เริ่มที่สิบอก เวลาเขาอยากกิน เวลาน้องอยากเข้าห้องน้ำจั่งซี้นะค่ะ ปวดอึปวดหยังซี้ก็เขาก็เริ่มที่สิบอก แล้วก็คันก็สิมีกระโถนเนาะค่ะ กระโถนนั่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องบ่นั่งแล้วค่ะ แล้วก็สิมีกระโถนที่เขาวางใส่อ่า หม้องนั่งหม้องห้องน้ำของผู้ใหญ่เลยค่ะ แต่ว่ามันสิเป็นห้องเด็กน้อยแล้วก็ปิดฝาลงเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็น้องก็สิขึ้นไปนั่ง นะคะ แล้วก็เริ่มไอ แล้วขึ้นไปนั่งแล้วก็ เวลาเขาบอกนะคะ เวลา เวลาเขาอยากปวด เขาปวดแล้วเขาก็บอก แล้วเขาก็ต้องพาไปค่ะ เด็กน้อยวัยนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าคันก็ว่าน้องอั่น คันละว่าน้อง น้องบ่อ้วน น้องจ่อย น้องหยัง ส่วนน้องบิวคันก็ว่าอั่น บิวก็ดีขึ้นอยู่ คันก็บ่ได้เข้าข้างลูกแล้วก็ บ่ได้เข้าข้างผัวเดะค่ะคันก็เว้าในในในเป็นกลางอยู่เดะคันว่า บ่ได้เข้าข้างทั้งทั้งสอง ลูกคันก็ก็ยอมรับอยู่ล่ะค่ะว่าก็ก็ดื้อดื้ออยู่แต่ว่าก็ในวัยในในวัยช่วงนี้ คันนี่นี่นี่ก็คือน้องปวด ไปละค่ะ ครับ อะไรจี้จี้ติลูกไปแม่พาเข้าห้องน้ำเนาะ ฮะ อาคันกับพาพาน้องเข้าห้องน้ำก่อนค่ะปาปาปา นี่ค่ะเวลาเขาตะกี้เนาะค่ะเนาะ คันก็สิหัดให้ลูกนั่งโถนี่ก่อนค่ะ นะคะ เดี๋ยวนี้น้องใหญ่แล้วน้องก็สิบ่นั่งนี่แล้วค่ะเพราะว่าก็สิฝึกให้เขานั่งใน ในโถเลยค่ะเพราะว่า ก็ทำความสะอาดง่ายพร้อมเนาะค่ะเนาะค่ะนั่งอันนั้นเลยนะคะแต่แบบนี้ค่ะตอนที่เริ่มหัดให้นั่งใหม่ๆก็หัดอันนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะอาจจะเป็นฝาครอบแบบนี้ แล้วก็เป็นจังซี่ค่ะ ให้น้องนั่งเวลาเขาปวดเขาก็สิบอกบอกแล้วก็ต้องพามาแบบนี้ก็ ก็ดีคือกันค่ะดีคือกันเนาะค่ะเนาะ พอได้เรียนรู้ค่ะ ผ้านี่ก็ขาดบ่ได้เด้ค่ะใน นี่ล่ะค่ะ แล้วคันก็สิพาน้องไปนอนก่อนค่ะ คันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะบ๊ายบายป่ะลูกป่ะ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 ไปนอนเนาะลูกเนาะโอ้ป่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อืม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะผม ใช่ อ่ะหนูยิ้มหวานหรือยังอ่ะยิ้มหวานหวาน <laughs> ยิ้มหวานแบบนั้นเหรอครับลูก ใช่ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่ะบ๊ายบายได้ออนบ๊ายบาย ได้ออนบ๊ายบายสวยๆบายบ๊ายบายบาย <laughs>